สวัสดีค่ะ ต่อจากตอนที่หนึ่งกันนะคะทุกคน ตอนนี้พาทุกคนมานั่งเรือข้ามฟากนะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จากตำบลของบักเฮานะคะ ตอนนี้เราจะนั่งเรือข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า Spitz นะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าเรือข้ามฟากจะนำรถลงไปได้กี่คันนะคะ ตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ รถกำลังขึ้นมานะคะ ผู้คนก็กำลังขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะทุกคนเป็นไงคะ บรรยากาศสวยงามไหมคะ รอนะคะ ตอนนี้รอนะคะ รอเรือข้ามฟากนะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ รอรอรอค่ะ ผู้คนกำลังขึ้นมานะคะยังไม่เคยนั่งเหมือนกันนะคะ ยังไม่เคยเอารถข้ามฟากไปนะคะ ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น มาดูกันค่ะ ผู้คนกำลังลงไปค่ะ มีจักรยาน มีรถยนต์ มีรถมอเตอร์ไซค์นะคะ มาดูกันนะคะทุกคนมานั่งเรือข้ามฟากกันค่ะ เราก็ชมบรรยากาศแม่น้ำสวยๆนะคะ เป็นทะเลสาบของออสเตรียนะคะ ชื่อว่าแม่น้ำดานูนะคะ ลงมาค่ะ ลงมาค่ะ วันนี้ลมแรงอยู่นะคะทุกคนมาค่ะ มาค่ะ ตามมาค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ พี่ชอระเก้มาแล้วค่ะ ลงเรือข้ามฟากกันนะคะ จากฝั่งของบักเฮานะคะ จะพาพวกเราไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า Spitz นะคะ เรือออกจากฟากแล้วค่ะ สรุปว่า รถบรรจุได้ห้าคันนะคะ รถยนต์นะ รถจักรยานยนต์ แล้วก็มีผู้คน แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ค่ะ เป็นไงคะ บรรยากาศสวยงามไหมคะ เราจะใช้เวลาข้ามฟากไปประมาณ สิบถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น ปราสาทข้างบนนี้นะคะ เป็นปราสาทที่สวยงามและเก่าแก่นะคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ช่วงล็อกดาวน์นะคะ ยังปิดอยู่นะคะทุกคน ยังพาไปชมไม่ได้ค่ะ ตอนนี้ชมภูเขา ชมแม่น้ำ ชมทะเลสาบไปก่อนนะคะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะถึงอีกฟากฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ
ถ่ายบรรยากาศของแม่น้ำดามูให้ทุกคนดูกันชัดๆอีกทีนะคะ เตรียค่ะ ตอนที่สองนะคะ พาทุกคนมา ข้ามฟากกันนะคะ เรือข้ามฟากค่ะ ข้ามฟากโดยสวัสดิภาพนะคะ ค่ะ พวกเรามาถึงโดยปลอดภัยค่ะ บรรยากาศนะคะ อีกฟากฝั่งหนึ่งเนาะ ก็มีภูเขามีสวนไวน์นะคะ แต่ตอนนี้นะคะสวนไวน์ยังไม่เป็นดอกเป็นผลนะคะทุกคน เพราะว่ากำลัง ย่างเข้าฤดูใบไม้ผลิค่ะที่ออสเตรียนะคะ พาทุกคนมาดูบรรยากาศต่างจังหวัดของประเทศออสเตรียนะคะ จังหวัดนีเดอร์ไตรค่ะ ภูเขาสวยงามนะคะ ฝั่งทางซ้ายจะเห็นภูเขา ทางขวามือของเราจะเห็นแม่น้ำดานูบนะคะ สวนไวน์นะคะ สวนไวน์ ที่นี่เป็น ที่ขึ้นชื่อของไวน์แล้วก็แยมนะคะ มีคนใจดีนะคะ มีคนใจดี ขับรถมาชมบรรยากาศ พามาขับรถชมบรรยากาศต่างจังหวัดนะคะ บรรยากาศสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งนะคะทุกคน มีผู้คนไม่มากไม่มายนะคะ แต่ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อนะคะของออสเตรียอีกที่หนึ่งนะคะ วัคเฮา เมกตุนสแตนนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวกันนะคะ เรามีไวน์ มีแยม มีอาหารอร่อยอาหารพื้นเมืองนะคะ ที่ขึ้นชื่อหลายอย่างด้วยกันนะ ชมบรรยากาศกันนะคะทุกคน สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เมืองไทยก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะ ที่นี่ก็สวยงามไปอีกแบบนึงค่ะ